สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ มาพบกับคุณครูนุ่มนิ่มค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เราก็จะเรียนในหน่วยการเล่นด้วยกัน เรื่องของเล่นเราแบ่งปัน ของเล่นนะคะก็จะมีหลากหลายชนิดเลย เราก็ได้เรียนไปแล้วในเมื่อวาน แล้วก็เวลาที่เด็กๆเล่นของเล่นนะคะ เราก็ต้องรู้จักแบ่งปัน เดี๋ยววันนี้นะคะ คุณครูนุ่มนิ่มจะพาเด็กๆไปดูนะคะว่าของเล่นแต่ละชนิดสามารถเล่นคนเดียวหรือว่าเล่นเป็นกลุ่มได้ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ ของเล่นเราแบ่งปัน เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันนะคะว่ามีของเล่นอะไรกันบ้าง ชนิดแรกเลยนะคะก็คือบล็อกไม้นะคะ บล็อกไม้ก็จะทำมาจากไม้นะคะ เป็นของเล่นที่ช่วยส่งเสริมพัฒนาการทางด้านความคิดนะคะ ความคิดสร้างสรรค์ ความคิดจินตนาการนะคะ เหมาะสำหรับการเล่นเป็นกลุ่มค่ะ ถัดมานะคะก็คือตัวต่อ ตัวต่อนะคะก็จะทำมาจากพลาสติกนะคะ ก็เป็นของเล่นที่ช่วยเพิ่มสมาธิให้กับเด็กๆนะคะ เหมาะสำหรับการเล่นเป็นกลุ่มนะคะ เด็กๆอาจจะช่วยกันต่อ อ่าถัดมานะคะก็เป็นตุ๊กตา ที่เด็กๆเห็นนะคะก็คือตุ๊กตาหมีนะคะ ก็จะนุ่มนิ่มมากเลย ก็จะสามารถเล่นคนเดียวหรือว่าเล่นเป็นกลุ่มก็ได้นะคะ ตุ๊กตาหมีจะนำมาเล่นเป็นบทบาทสมมุติ อาจจะเล่นเป็นครอบครัวหรือว่าเล่นเป็นเพื่อนนะคะ ถัดมานะคะก็คือหุ่นยนต์ค่ะ อ่าเชื่อว่าเด็กๆผู้ชายหลายคนน่าจะมีหุ่นยนต์กันนะคะ หุ่นยนต์ก็เหมาะกับการเล่นเป็นกลุ่มนะคะกับเพื่อน เพื่อเพิ่มความสนุกสนาน เราอาจจะเอามาเล่นต่อสู้กันสองตัวก็ได้นะคะ ถัดมาก็คือรถบังคับนะคะ รถบังคับก็เป็นของเล่นที่สามารถเล่นได้ทั้งคนเดียว หรือว่าเด็กๆอาจจะเล่นเป็นกลุ่มก็ได้นะคะ แล้วก็ยังมีกระดานไม้รูปทรงพื้นฐานนะคะ ของเล่นชนิดนี้นะคะ ก็จะช่วยส่งเสริมจินตนาการฝึกสมองนะคะ เหมาะกับการเล่นคนเดียวนะคะ และถัดมานะคะก็คือระนาดไม้ เด็กๆสังเกตเห็นไหมคะ ว่าไม้แต่ละชิ้นก็จะมีสีที่แตกต่างกัน ก็จะช่วยส่งเสริมพัฒนาการทางด้านสมองของเด็กๆด้วย เวลาเด็กๆเล่นนะคะ เด็กๆก็จะใช้มือสองข้างนะคะ จับไม้แล้วก็ตีไปมา หูของเรานะคะก็จะได้ยินเสียงดนตรีด้วยนะคะ ในแต่ละไม้นะคะก็จะให้เสียงที่แตกต่างกัน ก็เป็นการฝึกกล้ามเนื้อมือของเด็กๆ แล้วก็ฝึกสมองของเด็กๆไปพร้อมๆกันด้วยนะคะ ของเล่นชนิดนี้ก็เหมาะกับการเล่นคนเดียวนะคะ และสุดท้ายค่ะนั่นก็คือ Pop It อ่าตอนนี้ก็กำลังเป็นที่นิยมในหมู่เด็กๆเลยใช่ไหมคะ คุณครูเชื่อว่าเด็กๆหลายคนน่าจะมีการ เพราะคุณครูก็แอบเห็น อ่า เด็กๆนำมาโรงเรียนด้วย Pop It นะคะก็เป็นของเล่นที่ช่วยส่งเสริมสมาธิของเรานะคะ แล้วก็ยังเป็นการฝึกกล้ามเนื้อมือของเราให้แข็งแรงด้วยนะคะ แล้วก็เป็นของเล่นที่เหมาะสำหรับการเล่นคนเดียวนะคะ เด็กๆก็ได้รู้จักของเล่นชนิดต่างๆไปแล้วใช่ไหมคะ วันนี้คุณครูนุ่มนิ่มก็จะพาเด็กๆมาทำของเล่นที่สามารถเล่นได้คนเดียว หรือว่าเล่นได้ทั้งเป็นกลุ่มนะคะ นั่นก็คือการทำสลามค่ะ คุณครูได้แนบลิงก์การทำสลามไว้ให้เด็กๆไว้ในโน้ตแล้วนะคะ เด็กๆสามารถเตรียมวัสดุอุปกรณ์แล้วก็ทำไปพร้อมๆกับคลิปได้เลยนะคะ การเล่นสลามก็จะช่วยส่งเสริมพัฒนาการทางด้านกล้ามเนื้อมือของเด็กๆนะคะ ให้แข็งแรง สามารถหยิบจับสิ่งของ ระบายสีหรือว่าเขียนหนังสือได้สวยนะคะ และวันนี้นะคะเราก็ได้รู้จักของเล่นต่างๆมากมายเลย มีทั้งระนาดไม้ บล็อกไม้ หุ่นยนต์ หรือว่าตุ๊กตาหมีนะคะ ของเล่นเหล่านี้ก็จะสามารถเล่นคนเดียวหรือว่าเล่นเป็นกลุ่มได้นะคะ และที่สำคัญนะคะ เวลาเด็กๆเล่นของเล่นเป็นกลุ่มนะคะ เด็กๆก็ต้องรู้จักแบ่งปันเพื่อนนะคะ ไม่แย่งของเล่นกัน เพราะว่าการแย่งของเล่นกันนะคะ ก็จะทำให้เกิดอันตราย ทั้งต่อตัวเด็กแล้วก็ต่อตัวเพื่อนนะคะค่ะ ถ้าเด็กๆทำสลามเสร็จแล้ว เด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปหรือว่าถ่ายคลิปวิดีโอมาให้คุณครูแล้วก็เพื่อนๆรับชมด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูนุ่มนิ่มก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เด็กๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย